กับสบายดีเด้อพี่น้องปองปายเมื่อสุทุกคนพี่น้องมา บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศ บ่าวน้อยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อย channel อีกแล้วพี่น้องมา มื้อนี้พาพี่พี่น้องมาเบิ่ง บุญส่งเรือพี่น้อง บ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน ละหาน้ำเนาะปากซ่องละหาน้ำพี่น้องเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวเนาะ มื้อนี้ก็ได้มา กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นโซเฟอร์คือเก่าพี่น้องมื้อนี้เนาะ ก็เลย กำลังมากันสี่ห้าคนพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็โอ้เสียง เสียงเพลงเสียงดนตรีดังแฮงพี่น้องเนาะ เราก็ย่างมาสองคนเนาะ ยังเพิ่นเฮือซ่วงพี่น้องเพราะว่าหาก็มาฮอดเนาะ อ่ะพอพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเอา มอหน้าน้ำพี่น้องถ้ากูใส่เฮือซ่วง ยังบ่เห็นเด้อ <laughs> นี่มาแล้วพี่น้อง นี่หลักไส้
รักใจ
ทุ่งหลักไส้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ทุ่งหลักไส้ ใส่แล้วเฮือซ่วงเฮาโอ้ยังอยู่ไกลแท้ ไกลหลายไกลหลายพี่น้องเพิ่นน่ะ โอ้ย โอ้ไกลพี่น้องไกลไกลไกล เพิ่นน่ะ โอ้ยเฮือซ่วง ไกลแห้งไกลแห้งพี่น้อง ยังไกลยังไกลโอ้ไกลหลายพี่น้องเลย เอาถ้าเพิ่นซ่วงมาพี่น้องจังสิเบิ่งเนาะว่าหลักไส้เพิ่นอยู่นี่เนาะ โอ้ฝั่งนั้นก็มีร้านขายเครื่องเสยพี่น้องเนาะ เป็นฝั่งเซ่พี่น้องเลยบ่ อ่ามีร้านขายเครื่องเสยพี่น้อง อันนี้คือธงหลักไส้พี่น้องเห็นบ่ เห็นเนาะอยู่กลางน้ำเห็นบ่พี่น้อง นี่หลักไส้เนาะ คือธงไส้ ไม้น้อยอยู่ที่นี่รอถ่าเนาะ ไปส่งมาตอนไหนเนาะจะค่อยเบิ่งกันพี่น้องเนาะเอากำลังมาพี่น้องกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วเรือส่งมาแล้วเรือส่งมาแล้วพี่น้อง อ่าโต เห็นบ่พี่น้องคนน่ะมาแล้วไกลๆคนน่ะพี่น้อง โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาจังหน่อยจะพ้อกันพี่น้อง ไว้น้อยถ่ายอยู่ลักไส้พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตามร่องแม่น้ำมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เอา ไผจะเป็นไผพี่น้องวันนี้
นี่จะน้ำหนักเลยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางน้ำหนักน้ำหนัก
เอาเจ้าเจ้าเขาพี่น้องเจ้าเขา เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งเรือมา
ปึ๊บเอ๊บเอาไอเป็นไผ รุ่นสิบห้าสีไพ่บ่พี่น้องเนาะ
เบิ่งโอ้ยมันผ่านแล้วจ้าตัวนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา เออ สิเป็นน้ำเงินเป็นแดงบัดเป็นขวาเป็นซ้ายพี่น้องเอา
เออบ่แม่นพี่เฮ้ยพี่
ยังไก่ยังไก่พี่น้องยังไก่ยังไก่ปลาโทรมาแล้วมาแล้วเอา เอ๊บเอ๊บเอ๊บลองน้ำ ข้างไหนกินกันแท้น้ำบาดนี่เบิ่งบ่ออกกันเนาะ
ทางกลางวังบ่ได้สิชนะ
ตามหลังกิษณาแล้วก็ต้องตามหน้า <laughs> ตามหลังชนะ
มาเดี๋ยวเบิ่งโอ้กลางวังชนะ
อ้าวมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา
เอาเอาเอา
เอามาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาเอา สิเป็นชมพูหรือเป็นเขียวเขียวหรือเขียวเขียวหรือส้มเขียวหรือส้ม โอ้เขียวน้ำหนาโอ้ยมันเป็นพี่น้องเฮาเบิ่งเสลียงเนาะ เขียวน้ำหนาประมาณนี้ชมพูพี่พี่น้องพี่ เบื้องขวาพี่ได้เบื้องขวาพี่พี่น้องเอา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  ไผเป็นไผไผเป็นไผเอาไผเป็นไผ ไผเป็นไผพี่น้องเอาเอารุ่นสิบห้าสีไพ่บ่นี่ เอา สีส้มสีส้มพี่น้องสีส้มเสียเสียเสีย โอ้ครั้งแรกครั้งแรกโอ้ไผเป็นไผวะนี่ สีส้มสีส้มพี่น้องสีส้มกาแล้วกาแล้วกาแล้ว กาแล้วกาแล้วปาโตนั่นเอาเอา เอาเอาไผกันแท้ไผกันแท้สูสีพี่น้องสูสี สูสีพี่น้องสูสีสูสีเอาเอา เอว จบไปเป็นเรียบร้อยพี่น้อง โอ้สีส้มนี่มาแห้งพี่น้อง อ่าตัวพี่น้อง รุ่นสอง สี่หกแปดรุ่นสิบห้าสี่ห้าพี่น้องเนาะ สิบห้าสิบสองนี่เรือน้อยเรือน้อยพี่น้องปลาตัว ส่งเรือส่งเรือ ละหาน้ำพี่น้องละหาน้ำ เห็นว่าสีส้มมีโห่เลยพี่น้องเฮ่แล้วเฮ่แล้ว เออเรือเบื้องขวามือพี่น้องเบื้องขวามือเนาะ เออสีฟ้ากับสีส้มสีส้มเฮ่แล้วพี่น้องถือว่าสีส้ม เอาชนะไปแล้วน้องเนาะ <laughs>